สมาชิกที่อยู่ในบ้านกับเราตลอดเวลาคนหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งเป็นครอบครัว นั่นก็คือแม่บ้านจ้า พี่สาไม่เคยออกสื่อเลย
ก็มากอร่อยที่สุดเลยเนาะนะ
ชอบใช่ไหม
ชอบ
ความกลมกล่อมครบครันมาก คือทุกคนลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก รสชาติไม่เหมือนไก่ทอดที่ไหนที่เคยกินมาในชีวิตเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกัสจังจีร่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะทุกคนขอบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลโปรดที่สุดของปีของกัสจังเลยนะมาคริสต์มาสทีไรอ่ะเป็นช่วงเวลาที่กัสจังชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบเทศกาลที่อบอุ่นอ่ะแบบอากาศเย็นมีไฟสวยๆตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะอยากรู้เหมือนกัน
วันเกิดมามีมันเลยรู้สึกอบอุ่น
วันเกิดมา23วันนี้
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน แต่ว่าอยากรู้ไงอยากถามคนอื่นว่าแบบรู้สึกเหมือนกันไหมว่าแบบคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่แบบน่ารักแล้วก็อบอุ่นอะอยากรู้ว่ามีใครชอบเทศกาลนี้เป็นพิเศษเหมือนเราบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะนอกจากว่าจะเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เราชอบที่สุดแล้วนะคะก็ครอบครัวเราเนาะก็จะมีแค่ <laughs> กัสจังกับมามีถ้าอยู่ที่บ้านเนาะน้องไม่อยู่นะคะน้องทำงานเนาะหลักๆเนี่ยจะมีกันสองสาวนะคะแต่ว่าสมาชิกที่อยู่ในบ้านกับเราตลอดเวลาคนหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งเป็นครอบครัวนั่นก็คือแม่บ้านจ้า <laughs> ซึ่งแม่บ้านของเราพี่สาไม่เคยออกสื่อเลย วันนี้นะคะก็จะพาพี่สานะไปฉลองด้วยกันนะคะไปกินไก่บอนชอนกันค่ะทุกคนเพราะว่าพี่สาไม่เคยทานเลยนะพี่สามาจากประเทศอะไรคะบอกเขาไป
ประเทศ พม่ายังโก
อังกฤษ <laughs> ยังกุ้งใช่ไหมมาจากยังกุ้งพม่าเคยกินไก่กรอบเกาหลีไหม
เกาหลีมีค่ะ
มีที่นู่นมีไก่กรอบเกาหลีแต่พี่สาเคยกินไก่บอนชอนไหมไก่กรอบเคยทานหรือยัง
ยังไม่กินค่ะ
ยังไม่เคยวันนี้จะพาพี่สาไปกินนะอยากกินไหม
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นไหม
เก่งค่ะ
ไปด้วยกันใช่ไปด้วยกันกินด้วยกัน
ค่ะ
เนาะพี่สาชอบมากเลยมันอร่อยมาก
แล้วนอนนะ
จ้ารักเหมือนกันซึ่งวันนี้นะคะที่เราจะไปกันที่บอนชอนเพราะว่าที่บอนชอนนะคะมีหิมะแรกค่ะทุกคนชาวเกาหลีนะเขาเชื่อว่าเวลาหิมะตกครั้งแรกอะสมมุติว่าทั้งปีวันเนี้ยเป็นวันแรกที่หิมะตกในปีนี้เลยนะคะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราขอพรอะพรของเราจะเป็นจริง
ฉันเคยดูซีรีส์เกาหลี
มันก็แบบดูโรแมนติกมากเลยเนาะซึ่งหิมะแรกที่เราจะไปจัดวันนี้นะคะก็คือที่ร้านบอนชอนนั่นเองค่ะก็จะพาทุกคนไปขอพรนะคะนอกจากพี่สาแล้วแน่นอนต้องมีท่านพระเอกของเรานะคะลุงหมากนั่นเองค่ะ <laughs> ต้อง ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่บอนชอนกัน ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทานเมนูอะไรกันบ้าง เพราะว่านอกจากเมนูทั่วไปที่ทางบอนชอนเขามีแล้วเขามีเมนูใหม่นะคะสำหรับเทศกาลนี้โดยเฉพาะเลยนะ จะเป็นพวกเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับหิมะนะคะ เป็นแบบไก่กรอบ winter หรืออะไรแบบนี้จะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปชิมพร้อมกันและอยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะพี่สานะคะ แม่บ้านของเรานะคะ ที่จะได้ชิมไก่กรอบเกาหลีบอนชอนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือสมาชิกของเราค่ะ เย้ พวกเราก็มาในธีมนะคะ มาเฉลิมฉลองหิมะแรกที่บอนชอนกัน วันนี้จะมีใครขอพรบ้าง <laughs> ขอทุกคนจ้ะเฮ้ยดูวันนี้ทุกคนแบบชุดแดงหมดเลย ไม่มีใครใส่ชุดเขียวเลยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มาเฉลิมฉลองหิมะแรกกันที่บอนชอนนะคะ เดี๋ยวไปขอพรกันแล้วก็สั่งอาหารกัน ฟังกันเดี๋ยวเราไปเข้าร้านกันเลยดีกว่าปะ
ลุงอธิษฐานขออะไร
ขอเงินเดือนขอเงินเดือนขึ้น
ทำไมพรลุงเราลำบากวะ
แล้วใบล่ะขออะไร
ขอเงินเดือนขอเงินเดือน
ตามอย่า เขาขอแล้ว
อุ้ยลุงวันนี้บอสเราสวยเลย
นั่นไง
ไม่รู้ว่าพี่สาวฟังเข้าใจป่ะ
พี่สา
เข้าใจค่ะ
พี่สาขออะไรนะ ขอมาลุงเหรอ ตายแล้วตายแล้ว อาหารมาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะน่ากินมากเลยค่ะ จะบอกว่าวันนี้นะคะที่สั่งมาทั้ง 3 เมนูเนี่ยก็จะคล้องกับพรที่เราขอคือเราขอพร 3 ข้อใช่ไหมวันนี้บอนชอนนะคะเขาก็มีพร 3 ข้อเป็นเมนูทั้ง 3 เมนูนะคะที่มาใหม่ค่ะสำหรับหิมะแรกนี้นะคะ ซึ่งเมนูแรกค่ะเขาบอกว่าโอ้โหหอมแบบเตะจมูกมากเลย หอมมากคือวางเฉยๆหอมมากค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเมนูแรกของบอนชอนนะคะ ที่ทำเป็นเมนูไก่กรอบ ซึ่งปกติอะบอนชอนตอนที่เรากินอะไก่เขาจะกรอบอยู่แล้วนะทุกคน แต่อันนั้นนะไม่ใช่ไก่กรอบนะ อันนั้นคือไก่ทอดธรรมดาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไก่กรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะกรอบกว่ามาก ซึ่งเมนูนี้ค่ะ คือเมนู Winter Crunchy Garlic Butter Chicken ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไก่กรอบบอนชอนสูตรใหม่ค่ะ คือกลิ่นของเขาจะหอมมาก จะมีกลิ่นเนยแล้วก็กลิ่นกระเทียมคือแบบตีจมูกแบบหอมมาก หอมมาก คืออยู่ตรงเนี้ยหอมเลยจริงๆ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเมนูข้าวค่ะทุกคน ซึ่งข้าวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบคริสต์มาสลุง ก็คือเราไปเกาหลีไม่ได้
เขาปั้น
เราไปปั้นหิมะไม่ได้ใช่ไหม เราก็มาปั้นที่ร้านบอนชอนไก่เกาหลีนะคะ มาปั้นหิมะเป็นแบบรูปแบบข้าวนะ เมนูนี้ค่ะคือเมนู Snowball Garlic Jumok Bam ค่ะ เขาก็จะมีกับเนี่ยแยกออกมาเนาะทุกคนให้เราราดใส่ลงไปให้เราเล่นได้เลยอ่ะพี่สาลองเล่นไหมพี่สาเททั้งหมดเนี่ยใส่ถ้วยนี้นะ มาลงมาช่วยกันเทมา
ภาษาทำเป็นไหมเออ
นี่
ดูสิ
อุ้ยไข่กุ้งอ่ะว้าว
หอมมากเลยเนาะ
หอมมากใช่ไหม
หอมมาก
แล้วก็เมนูพรข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Frosty Butter Beer แอลกอฮอล์ 0% ค่ะทุกคน ตัวนี้คือเด็กๆก็ดื่มได้นะ ถ้าตามยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนดื่มเบียร์กัน แต่ว่าอันนี้นะคะ เราก็จะดื่มเป็นเบียร์แบบ 0% ค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ เฉลิมฉลองได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ พี่สา อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหิมะ
ค่ะ ค่ะ
หิมะเย็นๆรู้จักใช่ไหม
ค่ะ
หนาวหนาวปกติแล้วว่าเวลาหิมะตกเขาจะปั้นหิมะเขาเรียกว่า snowball เคยเห็นไหมตัวขาวๆกลมๆอ่ะ
ของโกโก้ค่ะ
หิมะกลมๆกลมๆมีหน้ามีตามีปากรู้จักปะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปั้นกันเป็นก้อนๆอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราขยำก่อนงี้มันต้องขยำคลุกงี้
อ๋อ ก็ อ๋อ
ขยำคลุกไปพี่สาขยำเลย
อืม
นี่ผสมเข้าไป
หอมมากเลยนะ
มาปั้นเป็นก้อน
ยากนะคะ กลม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 
โกโก้ ค่ะ
พยายามปั้น snowman อยู่
ทำสนุกไหม
นี่ snowman กัจจัง
แล้วต้องสองลูก
จะถล่มแล้ว จริงๆแล้วเขากินกันเป็นก้อนๆทุกคนเป็นลูกแบบกลมๆเนี้ยก็คือปั้นข้าวหยำๆเนี้ยแล้วก็กินเลยนะคะแต่ก่อนอื่นระหว่างที่ทุกคนกำลัง enjoy ปั้นกันไปเดี๋ยวขอชิมเมนูแรกเพราะว่าบอนชอนไม่เคยทำไก่กรอบมาก่อนและอย่างที่บอกไก่ปกติกรอบมากอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นไก่กรอบจะกรอบขนาดไหนอยากรู้นะอันนี้นะคะนี่คือตัวซอสชาของเขาค่ะ ว้าว ตัดรสชาติด้วยเลมอนนะคะจะได้ดับเลี่ยน เริ่มแล้วนะ
อืม
อื้อหือ
ได้ยินเสียงเลยกรอบมาก
กรอบมากไม่พออร่อยมาก พี่ขอชิม
ค่ะ
อ๋อฝั่งนี้ก็มี
คือรสชาติอะครีมซอสเขาแบบหอม butter หอมเนย แล้วก็หอม garlic กระเทียมนะคะ หอมมากๆแล้วตัดเปรี้ยวด้วยมะนาวนิดนึงคือแบบกลมกล่อมมาก
ลุงหมากอดใจไม่ไหวเลย
เนาะใช่เนาะ อร่อยมากกรอบ
อร่อยไหม กรอบไหมอร่อย
กรอบกรอบมากไก่ อืมอร่อยที่สุดเลยเนาะเนาะนะ
ชอบใช่ไหม
ชอบเกมโมเล่
อืม หอมหอมจริงๆหอมมาก
คือไม่รู้ว่าทำไมมันทำได้หอมขนาดนี้เนาะลุงเนาะ
ครับ
รสชาติไม่เหมือนไก่ทอดที่ไหนที่เคยกินมาในชีวิตเลยนะคะทุกคน
อืม
มีเอกลักษณ์มาก
ดูความกรอบ
ลองกินเยอะๆเนาะหอมมากเลยกรอบมาก
พี่สาวชอบ
หอมมาก
พี่สาวถูกใจสิ่งนี้
เราชอบกินแบบนี้
ข้าวเนี่ยหอมสาหร่ายทุกคน
หอม
มีความคลุกเคล้า สิ่งที่เขาชอบที่สุดในบอนชอนนะทุกคน คืออันนี้ หัวไชเท้าอร่อยมากเวลากินไก่แบบเลี่ยนๆอ่ะกินอันนี้อร่อยมากแล้วต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยนะ
อร่อยอร่อย เลี่ยนดีมากเลย
ตัดเลี่ยนแบบดีสุดๆอ่ะ มาจนกันหน่อย ชน
เย้ หอมอร่อยมาก
อยากขายของ ทุกคนฟอสซี่เบียร์ 0% คือทุกคนลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากบะหมี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์บะหมี่ยังบอกเลยว่าอร่อยมากเพราะว่าอันนี้มัน 0% นะคะแอลกอฮอล์ไม่มีนะคะแล้วก็คือหอมมากทุกคนมันให้รสชาติแบบ butter
ครับ
เนยคาราเมลแบบความรู้สึกมันคืออร่อยมันเหมือนขนมมากทุกคน หอมมากแล้วคือตัวน้ำอ่ะไม่ได้หวานนะ
หอมมาก ครับ
ตัวน้ำเขาอะมีความแบบไม่ได้เลี่ยนหวานแบบขนมหวานจืดๆแต่ไอตัวฟองเขานี่แหละที่มันให้ความหวานผสมลงไป
เด็กก็ทานได้ฮะ
เดี๋ยวมากินไก่ต่อนะจ๊ะ มาในส่วนอันนี้บ้าง อันนี้คือไก่ไม่มีกระดูกเนาะ นึกว่าไม่มีกระดูกจะไม่กรอบเท่าไหร่ กรอบสะท้านเลยลุงยิ่งกว่าปีกอีก
อืม อืม
เป็นไงบ้างพี่สา
อร่อยเลยเนาะ
กินเงียบเลย
เนี่ยเลยกินเยอะๆเลย
ชอบไหมพี่สาชอบอันไหนบ้าง
ชอบนี่เลย
ชอบไก่
ไก่
แล้วน้ำชอบไหมเบียร์ 0% ชอบไหมชอบ
นั่นแหละชอบค่ะ ชอบ
เขาขายถึง31มกราคมเท่านั้น
ใช่ใช่ครับ
หลังจากนั้นจะไม่มีแล้วนะแล้วมันอร่อยมาก นี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ยติดใจอ่ะตอนหลังคงต้องคิดถึงแน่เลยพอเขาเลิกขายอ่ะ
เพราะ
หากินไม่ได้ไงมันอร่อย
ข้าวเนี่ยข้าวลุงยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวต้องลอง มา อืม
กี่ตัวแล้วเนี่ยพี่สาไก่
เยี่ยม
สองตัวแล้ว
ค่ะ
วันนี้เจริญอาหารเลย
อืมอร่อยมากเลย
กินของอร่อย เห็นไก่เขากรอบนะ แต่ว่าเนื้อเขาไม่แห้งนะทุกคน คุณภาพเขาดีจริงๆนุ่มฉ่ำอยู่
เนื้อไม่แห้งฮะเนื้อฉ่ำอยู่ฮะ ฉ่ำอยู่เลยข้างในเดี๋ยวลุงบีให้ดูเนี่ยเห็นไหม เนื้อเขายังฉ่ำอยู่เลยฮะ
ให้เนี่ย ฉ่ำๆเลยค่ะ
กรอบกรอบนอกนุ่มในครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวลุงกรอบขนาดไหน เอาไม้จ่อปากสิ
อืม อืม
นั่นเสียงฟันหลุดเลย เคี้ยวฟันตัวเองด้วย
กรอบจริงๆฮะ อืม อืม
ขอจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง หือ หือ เหมือนได้ทานขนมด้วยทานอาหารด้วยไปในเวลาเดียวกัน ความกลมกล่อมครบครันมาก
อันเนี้ย ซอสใช่ไหมฮะซอสครีมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อร่อยมากฮะเอาทาเข้าไปแล้วแบบอื้อหือ
แล้วยิ่งบีบเลมอนใส่นะลุงมันหอมแบบ
นะฮะมันหอมฮะ
มันหอมกลิ่นเลมอนน่ะ
หอมมากเลยฮะ กลิ่นเลมอน
เข้ากันเข้ากัน
ดูดิฮะ ลุงบีบเยอะๆเลย
เสียงได้
สถานนะบอกเลย บอกตากล้องเลยว่าได้ยินเสียงคือต้องอยากกินมากแน่ๆ
อืม ตากล้องอยู่จ๋าลุงแล้วน่ะ
อร่อยเวอร์
อืม
และแล้วพี่สาวของเราก็ยังไม่ move on จากไก่ <laughs> ยังคงอยู่กับไก่
ไก่กินเยอะๆอร่อย
กินเยอะๆ
กรอบมากตาเก่งหมดเลยนะพี่ตาเก่งหมดเลย
<laughs> เนี่ย เอาเลยเอาเลย
เออหมดแล้ว
<laughs>
ดูแล้วกันอร่อยไม่อร่อยดูฮะดูอาหารเกลี้ยงเลย
ก็เรียก ตอนนี้ยังบินไปเกาหลีไม่ได้นะคะ ก็แวะมาบอนชอนก่อนละกันนะคะ ขอบอกว่าอาหารนี่พูดถึงใจมากไม่ต้องไปกินถึงเกาหลีเลย เพราะว่าอร่อยมากแบบ งงว่าจะอร่อยอะไรได้ขนาดเนี้ย คือยิ่งพูดมันจะยิ่งดูเหมือนแบบขายหรืออวยอะแต่อยากให้มาชิมเองเราจะรู้ว่าที่พูดอะไม่ได้อวยคืออร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยจริงๆฮะอร่อย
ทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสมาทานที่ร้านเนาะอยากสั่ง Delivery นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าสามารถสั่งได้ทาง Delivery Application ทุกแอปพลิเคชันตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแอปบอนชอนเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อผ่านแอปบอนชอนได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยใครที่สั่งซื้อผ่านแอปเนี่ยก็จะได้การสะสมแต้มอีกด้วย การสะสมแต้มนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถแลกของอร่อยเพิ่มเติมได้ในแอปเลย วันนี้นะคะ จากที่เราได้มาชิมไก่กรอบ garlic butter เนี่ยขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากชวนทุกคนค่ะมาชิมไก่กรอบ garlic butter ที่บอนชอนทุกสาขานะคะ เพราะว่ามีแค่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะอร่อยมาก
confirm ด้วยความอร่อยของบอนชอน รับรองว่าอร่อยแน่นอน
ครับผม
นะ ไม่อวยค่ะ
หนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือนเท่านั้น
ใช่หมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
เรือมาเนาะไก่อะพี่สาเกมหมดเลย
เออ เก่งเก่ง <laughs> โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปเท่านี้ค่ะ ถือว่าวันนี้นะคะ มาเฉลิมฉลองกันที่บอนชอน สนุกไหมวันนี้
สนุกเนาะ
กินไก่สนุก
กินกินแล้ว ติดแล้วไปด้วยกันกิน
อิ่ม
ติดใจติดใจ
กินด้วยกันค่ะ
ไปด้วย
ติดใจ
ดีใจ
กัน
จะไปอีก
มากเลย
ดีใจมากเลย ไปอ๋อไปด้วยกันกินด้วยกัน
ค่ะดีใจมากเลย
อ๋อดีใจที่เราได้ออกมากินกับน้อง
พี่สาเกมหมดแล้วไก่อะ
ก่อนหน้านี้พี่สาเขาแบบไม่อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยคือเขาไม่เซลทุกคนเขาออกกล้องเขาบอกเขาไม่สวยอะไรอย่างงี้ เราก็เลยแบบไม่ได้ให้ออกกล้องก็เลยบอกพี่สาสวยแล้วใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์ว่าพี่สาสวยแล้วพี่สาสวย จะได้มากินด้วยบ่อยๆ <laughs> โอเค งั้นวันนี้เราปิดคลิปเลยนะลุงเนาะขอพรกับหิมะแรกที่บอนชอน
ครับ
3 ข้อแวะมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าพรของลุงหมากับน้องไบร์ทจะเป็นจริงหรือเปล่า <laughs> พรพี่สาด้วย มาลุ้นกันปีหน้าแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย